อ้าวทักษะต่อไปนะเพื่อฝึก control นะด้วย นะครับ เขาเรียกอะไรด้วยด้วยอะไรนะ ด้วยเข่าเนาะ นะกล้ามเนื้อ ต้นขานะครับด้วยเข่าเนาะเดาะขึ้นทีหนึ่งแล้วก็ส่งคืนนะครับ นะเวลาไปแข่งจริงก็จะเจอสถานการณ์แบบนี้เนาะ นะครับเอาไปใช้ได้นะครับเอาไปใช้ได้จริงเนาะ ครับ เดาะทีนึงนะครับด้วยเข่าแล้วก็ตั้งเข่าแล้วก็เดาะไปให้เพื่อนนะครับ control ให้เพื่อนเนาะ อ่าอย่างนั้นแหละ ถึงแล้วอ่าเพราะฉะนั้น footwork อย่าหายเหมือนเดิมลูก ฟุต นะครับก็ฝึก control ด้วยสวัสดีครับฝึก control ด้วยเข่าเนาะแล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนนะครับก็ฝึกนะครับทำความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลเนาะพอเวลาลงไปสนามนะครับก็ไม่หนีไปจากนะเลี้ยงส่งมงยิง control บอลเนาะแค่นี้เองถ้าเราฝึกทุกวันเนาะให้เกิดความชำนาญเนาะเวลาลงสนามนะครับเจอสถานการณ์แบบนี้นะเราสามารถ control บอลแล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนได้ง่ายๆนะครับ ฝึกทุกวันนะครับฝึกทุกวันนะครับทักษะพวกนี้เอาไปใช้ในสนามได้จริงๆนะครับ อ้าวสามนาทีครึ่งแล้วเอาเอาให้ไวครับให้ไวให้ไว ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ถึงเวลาวัยรุ่นแล้ว เดี๋ยวเล่นกับนี่เลยถ้าทีมครบฝั่งนู้นได้เท่าไหร่แล้วสาวๆ ต้นน้ำได้เท่าไหร่แล้วลูก อ่า เออพยายามฝึกพยายามฝึกเยอะๆลุกขึ้นเร็วเอาสู้ถ้าทำไม่ได้ก็แปร แปรบอล อ่าเร็วเร็วนะครับ control ด้วยเข่าแล้วส่งออกไปนะครับเดาะด้วยทีนึงเนาะแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับส่งให้เพื่อนเล่นได้ลูก เออเหมือนต้นน้ำนี่ อ่า การทรงตัวแขน footwork ลูกแขนขาเออ เออพยายามฝึกเยอะๆจะได้เก่งๆ อ่า footwork แขนขาสัมพันธ์กันลูกเข่า นะ เอาไปใช้ได้นะครับ เออ footwork ไงยืนมีแต่ยืนรอเว้ยยืนรอกับบ่ได้เลย footwork ยังวะเออ ปีน <laughs> ปีนออกจากความเป็นตัวเองยังไง เออ ออกมาจากการฝึกแบบเดิมๆเดินเข้ามาในสนามแล้วก็มาเล่นทีมมันไม่ได้อะไรลูกมันต้องเริ่มจากเลี้ยงส่งมงยิง control บอลก่อนอันดับแรกเนาะ เออฝึกทุกวันนะให้เกิดความชำนาญก่อน เนาะ อ้าวสามสิบวิอ้าวเร็วๆเท่าไหร่แล้วอ้าวนับเร็วเร็วเร็ว ครับ เออ เริ่มเริ่มนะ นะอย่าคิดว่ามาซ้อมบอลเนี่ยมาซ้อมบอลคือมาลงทีมแล้วจบลูกมันไม่ใช่นะครับนะมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกฟุตบอลนะครับ นะ เบสิกก็สำคัญนะครับ อ้าวน่าจะจบทักษะที่เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งสองสามทักษะที่สี่เนาะ จะขึ้นท่าต่อไป